ใครว่าการทำแหนมยุ่งยาก
ฉันนี่แหละ
อัสสลามุอะลัยกุมมาจ้า
บริหารมือกันเถอะ
แล้ววันนี้มาทำแหนมเห็ดกัน ใช้เห็ดเข็มทอง เห็ดชิเมจิล้างแล้วก็หั่นสับๆแบบนี้ จากนั้นนำเขาไปนึ่ง จริงๆควรนึ่งในผ้าขาวบาง แต่เราไม่มีก็ใช้กระชอนแล้วก็ DIY เอา เละเทะมากเลยแล้วพอนึ่งเสร็จเนี่ยเราก็เอาลงไปล้างน้ำทิ้ง1ครั้ง เพื่อกำจัดเมือก นี่เราก็เทลงไปเลยทำไมมันเหลือแค่นี้เห็ด2กิโลหลังจากนึ่งนี่มันก็ปวดใจเหมือนกันเนาะ จากนั้นมาปรุงกันเถอะ เราใช้ข้าวกล้อง ใส่เกลือลงไปประมาณหนึ่ง ใส่กระเทียมลงไปเยอะๆ สูตรและสัดส่วนเดี๋ยวจะแปะไว้ข้างล่างให้ จังหวะเนี้ยต้องค่อยๆนวด ค่อยๆทำให้มันเข้ากันอย่าใจร้อนนะ ตอนนวดก็จะเห็นว่ามีแป้งออกมา แพ็กเกจจิ้งก็คือเราเอาของที่มีอยู่ในบ้าน มันก็เลยไม่ได้ไปหาอะไรที่มันเป็นแบบไซส์เป๊ะๆอ่ะ นี่เลยใช้มุมของถุงแกงของสองฝั่งอ่ะ ใส่ตัวแหนม1ช้อนบีบอัดให้แน่น แน่นแบบไม่มีฟองอากาศเลยนะ จากนั้นมัดขั้ว ใส่กล่องปิดฝาวางเอาไว้นอกตู้เย็น3วัน หรือมากกว่านั้นเพื่อให้